ถูพื้นซื้อสามจ่ายสอง อันนี้ก็น้ำยาซักผ้าขวดละเหรียญ 50 ได้มาหกอัน ได้ว่าซื้อสามจ่ายสองหรือเปล่า เป็นสบู่อาบน้ำ เหรียญ 10 ตกหนึ่งขวดเหรียญ 10 1.10 ครีมนวดผม 1 ยูโร อันนี้จำบ่ได้ว่า 1 ยูโรกับ 10 ไหม ต้องเบิ่งบิล จำไม่ได้ อันนี้ เหรียญกว่า เหรียญ 65 1 ยูโร อันนี้ก็จำบ่ได้ว่าจักยูโร ต้องไปเบิ่งบิล สามอันนี้จำบ่ได้ อันนี้ 2 ยูโร อันนี้ 1.5 ซื้อของมื้อนี้สิ่งที่แพงที่สุดมี 2 ยูโร ที่เหลือก็ 1 ยูโร ซื้อเบิดไป 79 ยูโร